สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ พบกันนะครับพระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ เบอร์โทรศัพท์กับ ID Line นะครับ 0966614848 นะพี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้เหมือนเดิมเลยนะครับ มา เรามาขายองค์ละ 100 บาทนะพี่นะ 3 องค์ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ละ 100 นะพี่นะ 3 องค์ส่งฟรีนะครับ อ่ะเราไปเริ่มองค์ที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับ นี่แล้วกันนะครับ 1 กับ 2 นะครับ นี่จะเป็นเขาเรียกว่า หยกนะครับหยกสีแดงหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ เย็นๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับ100 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นกำไลข้อมือนะครับ นี่นะครับ นี่100 บาทนะพี่นะ นี่ หยกหรือหินประมาณนั้นนะพี่ นี่อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับ นี่นะครับ หนึ่งอันที่สองก็จะเป็นหยกนะอันนี้ผมว่านะ นี่อันนี้อันที่สองนะครับ นี่นะครับ100เดียวนะพี่นะโหโคตรคุ้มเลย องค์ต่อไปครับ <coughs> องค์ที่สามพระกุนะครับ เนื้อชินเงินนะพี่นะนี่เป็นพระกุเนื้อชินเงินนะครับ ไม่รู้เขาเรียกพระอะไรนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่นี่ อันนี้ก็จะเป็นพระกุเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สี่พระกุเนื้อดิน องค์ต่อไป องค์ที่ห้าก็จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ เหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะ องค์นี้นะครับ องค์ที่ห้า องค์ต่อไปครับ องค์ที่หกก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับขี้ตาห้าชายสี่ชายนะครับ นี่มีตะเข็บปิ้นออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่หก องค์ต่อไปครับ องค์ที่เจ็ดก็จะเป็นลูกสะกดวัดอนงนะครับ เนื้อเมกสิทธิ์นะครับ ลูกสะกดวัดอนงเนื้อเมกสิทธิ์นะพี่นะนี่ องค์นี้นะครับ องค์ที่เจ็ด องค์ต่อไปครับ นี่ดีกว่า องค์ที่แปดก็จะเป็นกรมหลวงพ่อโสธรนะครับ รุ่นกรมตำรวจ80 ปีนะพี่นะ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่แปด องค์ต่อไปครับ องค์ที่เก้ารูปหล่อชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อบัวขีดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่เก้า มีโค้ดด้วยนะพี่นะนี่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่10ก็จะเป็นจิ้งจกสองหางนะพี่นะนี่ องค์นี้องค์ที่10นะครับ จะเป็นจิ้งจกสองหางนะครับ เครื่องรางนะพี่นะ ใครไว้ก่อนได้ก่อนเลยราคานี้บอกเลยนะครับ ต่อไปครับ11หลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ นี่นะครับ05นะพี่นะนี่ องค์นี้นะครับ องค์ที่11นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่12ก็จะเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับน่าจะเป็นพิมพ์7ชั้นนะพี่นะ องค์นี้นะครับองค์ที่12องค์ต่อไปครับองค์ที่13ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนิยมพิมพ์บีมือรองเลยนะพี่นะ องค์นี้นะครับองค์ที่13ไปกันต่อนะครับ14ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เหรียญกระไหลทองนะครับรุ่นแรกนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่14องค์ต่อไปครับ15 16ก็จะเป็นหัวเป็นแหวนเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะพี่นะนี่15นะครับนี่นะครับจะเป็นแหวนเม็ดแตงนะครับพลอยสีแดงนะครับ16จะเป็นพลอยสีน้ำเงินนะพี่นะนี่นะครับมาเป็นแหวนเลยนะครับ15 16นะพี่นะ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่17นะครับวัดระฆังเจดีย์นะครับนี่นะครับเนื้อกาบหมากนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่17องค์ต่อไป องค์ที่18ก็จะเป็นปิดตาสามเกอนะครับ นี่นะครับปิดตาสามเกอเนื้อเมฆพัดนะพี่นะ นี่นะครับองค์นี้นะครับ องค์ที่18องค์ต่อไป องค์ที่19ก็จะเป็นจอบหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรหลังยันนะพี่นะ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่19นะครับจอบพ่อเพชรหลังยันรุ่นแรก องค์ต่อไปครับองค์ที่20นะครับก็จะเป็นพระกุหูยานนะครับเนื้อชินนะครับเนื้อชินเงินนะพี่นะ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่20องค์ต่อไปครับ21นะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่สวยๆเลยพิมพ์ใหญ่ลงรักปิดทองนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่21องค์ต่อไปนะครับ22ก็จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับไม่ตัดแบบขยื่นนะพี่นะนี่เป็นกระไหลเงินนะครับ เป็นเหรียญปั๊มตัดแบบขยื่นนะพี่นะองค์นี้นะครับองค์ที่22โคตรคลาสสิกเลย องค์ต่อไปครับ23นะครับนี่นะครับตลับสีผึ้งนะครับสมัยก่อนนะครับนี่ขึ้นสนิมเลยเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่23โอ้โหน่าจะเป็นพระปิดตานะครับเพราะว่าผมลองแกะแล้วมันนี่โอ้โห ไม่รู้เป็นพระอะไรนะพี่นะนี่ มันลักสีผึ้งแห้งแกะเลยนะครับนี่เก่าจริงนะพี่นะองค์นี้องค์ที่23นะครับ ไม่รู้ของหลวงพ่ออะไรนี่เป็นตลับสีผึ้งโบราณเลยสนิมกินหมดเลย ต่อไปครับ มาดูองค์ที่24ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมกันบ้างนะพี่นะนี่องค์นี้นะครับองค์ที่24 องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่25ก็จะเป็นเหรียญ หลวงพ่ออีนะครับรุ่นแรกนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่25องค์ต่อไปครับ26นะครับ ชินราชใบเสมานะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับพิมพ์ใหญ่นะพี่นะหายากนะครับพิมพ์ใหญ่แบบนี้หายากนะครับ ลงทองเดิมๆเลยนะพี่นะองค์นี้องค์ที่26ไปกันต่อนะครับ27หลวงปู่ทวดปั๊มหน้าทอนะครับเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับ องค์นี้องค์ที่27นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่28นะครับวัดระฆังฐานแซมเนื้อเน่าๆนะพี่นะ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่28องค์ต่อไปครับ29จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่สภาพผ่านการใช้เลยนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่29ต่อไปครับ30ปิดตาเนื้อผงลงรักปิดทองไม่รู้ที่ไหนนะครับพิมพ์2หน้าด้วยนี่ องค์นี้นะครับองค์ที่30ต่อไปครับ นี่เหมาหน้าพระใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะพี่นะ31เหรียญปู่ไข่นะครับนี่เหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่31สวยๆเลย ต่อไปครับ32รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับแร่เหล็กน้ำพีทั้งองค์เลยนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่32องค์ต่อไปครับ33สมเด็จวัดระฆังแตกลายงาสวยๆนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับ องค์ที่33องค์ต่อไปนะครับองค์ที่34มาดูสมเด็จเนื้อเน่ากันต่อเลยฐานแซมนะครับนี่ องค์นี้นะครับองค์ที่34องค์ต่อไปครับ35ปิดตาเนื้อผงคุกลักเข่ากว้างๆเลยนะครับไม่รู้ที่นะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่35องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่36หลวงปู่ทวดเตารีด05อีก1องค์นะครับนี่เนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่36องค์ต่อไปครับ37เหรียญพ่อแก้วปิดตาเกสาโลปี19นะครับนี่เนื้อทองแดงผิวไฟเดอะสวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่37องค์ต่อไปครับ38รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่38นะครับ องค์ต่อไปนะครับ39หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับปี05เนื้อเมฆพัดนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่39 ไปกันต่อนะครับ40เหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อพระครูวิมลปรีชามาเหรอหลวงพ่อมานะพี่นะองค์นี้นะครับองค์ที่40ต่อไป41เหรียญหลวงพ่อเพชรวัดเกาะพะงันนะครับนี่เลี่ยมวินเทจเลยนะครับองค์นี้องค์ที่41องค์ต่อไปนะครับ42 43นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับนี่สำริดนะครับหลวงพ่อกันนะพี่นะองค์นี้องค์ที่42นะครับ นี่นะครับเหรียญหล่อพ่อกันสำริดนะครับองค์นี้องค์ที่43นะครับ นี่42 43นะครับสวยๆเลย องค์ต่อไปครับ44ปิดตานะครับ โอ้โหไม่รู้หลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะป่ะไม่รู้ครับมีตะกรุดด้วยนะพี่นะเป็นเนื้อผง คุกลักนะครับนี่ออกโซนแบบโซนเนื้อกะลาเลยนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่44องค์ต่อไปครับ45นี่ก็จะเป็นเหรียญเก่าปีลึกนะครับนี่หลังแบบนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่45องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่46หลวงปู่ทวดนะครับเบตงนะพี่นะองค์นี้เบตงนะครับองค์นี้องค์ที่46นะครับนี่เลขตอง8เลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่47นี่พระกิ่งนะครับ ยังไม่ตัดช่อเลยนะพี่นะนี่ไม่รู้ที่ไหนนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่47นะพี่นะ องค์ต่อไปนะครับ48เหรียญหล่อพ่อไปพิมพ์พิเศษนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่48องค์ต่อไป49ก็จะเป็นสมเด็จหยกนะครับนี่สายวังหน้านะครับสมเด็จหยกสายวังหน้านะพี่นะ องค์นี้นะครับองค์ที่49องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่50นะครับก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ05นะพี่นะนี่ องค์นี้นะครับองค์ที่50องค์ละ100นะครับ3องค์ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปครับ51นะครับ นี่นะครับพระร่วงนะครับเนื้อชินสนิมแดงนะพี่นะองค์นี้นะครับองค์ที่51องค์ต่อไปนะครับ องค์นี้องค์ที่52นะครับน่าจะเป็นพระของหลวงปู่บุญหรือเปล่าไม่มั่นใจนะพี่นะนี่ องค์นี้องค์ที่52เก่ามาก ต่อไปครับ53มาสมเด็จสายวังหน้านะครับนี่มาพร้อมกรอบเลยนะครับ ขึ้นคอได้เลยนะพี่นะองค์นี้องค์ที่53 องค์ต่อไป54นะครับชินราชอินโดจีนหน้าเสา5นะพี่นะ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่54ต่อไป55ปิดตาไม้แกะนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับหรือหลวงปู่บุญก็ไม่รู้นะพี่นะนี่ อุดคลั่งนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่55ต่อไปนะครับ56นะครับนี่เลยวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อปึกๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่56องค์ต่อไปครับ57ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับบัวรอบนะครับนี่องค์นี้องค์ที่57นะครับก้นลายเซ็นนะพี่นะ ไปกันต่อนะครับ58หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับเนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะพี่นะ องค์นี้นะครับองค์ที่58องค์ต่อไปครับ59ก็จะเป็นปิดตานะครับเนื้อเมกสิทธิ์นะครับนี่ ปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์วัดอนงนะพี่นะองค์นี้นะครับองค์ที่59แต่ไม่รู้เขาเรียกพิมพ์อะไร ปิดทองเดิมๆด้วย ต่อไปครับ60ก็จะเป็นนางพญาพิมพ์เข้าโค้งนะครับเนื้อสีดำนะพี่นะสวยงามมากๆองค์นี้นะครับองค์ที่60ต่อไปนะครับ61ปิดตานะครับเนื้อผงจุ่มรักนะครับนี่องค์นี้องค์ที่61นะพี่นะ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่62ก็จะเป็นเหรียญพระพุทธนะครับวัดชัยโยนะพี่นะนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดชัยโยนะครับ องค์นี้นะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่62องค์ต่อไปนะครับ63อันนี้น่าจะเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่หรือเปล่านะพี่นะนี่ เขาใส่กรอบนะผมแกะกรอบออกแล้วไอ้ยางเนี่ยยางใส่มันติดมาเลยนะครับความที่แบบ เก่ามากนะพี่นะนี่องค์นี้นะครับองค์ที่63นะครับ องค์ต่อไปนะครับ64สมเด็จนะครับนี่ พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่64เลี่ยมเลนเลยนะ องค์ต่อไป65อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จเนื้อเน่านะครับนี่องค์นี้องค์ที่65องค์ต่อไปนะครับองค์ที่66ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะครับวัดถ้ำกองเพลนะพี่นะเนื้ออัปปะก้านะครับนี่ปี09นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่66 องค์ต่อไปครับ67ก็จะเป็นพระอุปคุตนะครับ เนื้อเก่าเลยนะครับนี่สำริดออกเขียวแล้วนะเนื้อออกสำริดเขียวหน่อยๆแล้วนะพี่นะองค์นี้องค์ที่67นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์นี้องค์ที่68ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับ รุ่นแรกนะครับนี่หูเหรียญเชื่อมนะครับหูเหรียญเชื่อมนะครับองค์นี้องค์ที่68องค์ต่อไป69เหรียญหลวงพ่อทบนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะ องค์นี้นะครับองค์ที่69ไปกันต่อนะครับองค์ที่70ก็จะเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่70ต่อไปครับ71หลวงปู่ทวดเตารีดต่อเลยนะครับปี05นะพี่นะองค์นี้นะครับองค์ที่71องค์ต่อไปนะครับองค์นี้72น่าจะเป็นพระนาคปกนะครับวัดอนงนะครับเนื้อเมฆสิทธิ์นะพี่นะมีจานด้วยนี่ องค์นี้นะครับองค์ที่72องค์ต่อไปครับ73ปิดตาแร่บางไผ่นะนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่73นะพี่นะเนื้อเหมือนแร่บางไผ่เลย องค์ต่อไปนะครับองค์ที่74ก็จะเป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับนี่หลังยันนะครับปิดทองเดิมๆเช่นกันนะพี่นะ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่74นะพี่นะปิดตาเนื้อเมฆพัด องค์ต่อไป75ก็จะเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่75องค์ต่อไปครับ76ปิดตานะครับเนื้อเมกสิทธิ์เช่นกันนะครับนี่แต่มัน ออกขึ้นไขหรือเปื้อนอะไรไม่รู้นะพี่นะนี่องค์นี้นะครับองค์ที่76องค์ต่อไปครับ77ก็จะเป็นเหรียญพ่อเดิมนะครับ2470นะพี่นะเหรียญเสมาเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่77องค์ต่อไปครับ78ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่78องค์ต่อไปครับ79วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเลี่ยมเลนนะครับนี่ องค์นี้องค์ที่79องค์ต่อไปครับ80นะครับพระกิ่งนะครับพระกิ่ง ไม่รู้หลวงพ่อหลวงปู่ทิมหรือเปล่าไม่มั่นใจนะพี่นะ น่าจะเป็นกิ่งหลวงปู่ทิมนะพี่นะองค์นี้องค์ที่80นะครับ นี่มีโค้ดตรงนี้นะครับ กิ่งก็ขึ้นต่อไปครับ81นะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับปกโพนะนี่องค์นี้องค์ที่81เนื้อเน่าๆนะครับ องค์ต่อไปครับ82นะครับปิดตานะครับนี่เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับเนื้อผงนะครับลงรักปิดทองนะพี่นะองค์นี้องค์ที่82ต่อไปครับ83อันนี้ก็จะเป็นปิดตาเนื้อผงนะครับ ใช่ป่ะปิดตาไม้ ปิดตาเนื้อไม้นะครับแล้วก็ลงรักปิดทองนะครับรักแดงเลยนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่83นะพี่นะ หมดแล้วองค์ละ100หมดแล้วต่อไปอันนี้องค์ละ300นะครับได้คู่ละ500นะครับอันนี้ได้2องค์สุดท้ายนะครับนี่เป็นกล่องนะครับหลวงปู่ทิมนะครับนี่มีเหรียญด้านหน้านะครับเป็นกล่องหีบสมบัตินะครับแล้วก็มีเทียนชัยอยู่ในนี้นะครับน่าจะเป็นเทียนชัยแล้วเขาก็มีเนี่ย มีขุนแผนหลวงปู่ทิมนาคปกหลวงปู่ทิมนะท้าวเวสด้วยอะไรด้วยมีตะกรุดมีนก มีพระยอดธงนะครับนี่300 บาท อันนี้ ก็ตะโพนก็300 บาทนะพี่นะตะโพนหลวงพ่อฟักวัดโบสถ์นะครับนี่ คู่นี้นะเอา500นะครับคู่นี้นะแบ่งไป500ถ้าองค์เดียว300นะครับ ถ้าเอาคู่ออกไป500เลยนะคุ้มมากๆเลยนะพี่นะ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับสวัสดีครับ